ในการสร้างฐานข้อมูล MySQL บน Hosting FatCow ก็สร้างได้อย่างง่ายๆ โดยการคลิกไปที่ MySQL Database แล้วก็คลิกไปที่ Add Database Database Name ก็ป้อนชื่อฐานข้อมูล Username ก็ป้อนชื่อผู้ใช้ฐานข้อมูล Password ป้อนรหัสผ่าน แล้วก็ป้อนรหัสผ่านอีกครั้งในช่อง Confirm Password แล้วก็คลิก Add Database เพื่อเป็นการสร้างฐานข้อมูล ตอนนี้ก็ได้มีการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาแล้ว เซิร์ฟเวอร์ของฐานข้อมูลในที่นี้ก็คือ wpmonster.fatcowmysql.com นี่ก็คือชื่อฐานข้อมูล หากต้องการจะเปิดไปที่ phpMyAdmin ก็ให้คลิกไปที่ Access phpMyAdmin นี่ก็คือหน้าตาของ phpMyAdmin บน FatCow หากต้องการจะเปิดดูข้อมูลในฐานข้อมูลก็คลิกไปที่ชื่อฐานข้อมูล หากต้องการจะสร้างโค้ดก็คลิกไปที่ Generate Code ก็เลือกว่าจะใช้โค้ดแบบไหน ตรงนี้ก็คือชื่อเซิร์ฟเวอร์ นี่ก็คือชื่อฐานข้อมูล ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน หากต้องการจะนำโค้ดไปใช้ก็ให้ทำการคัดลอกโค้ดตรงนี้ไปใช้ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างฐานข้อมูล MySQL บน Hosting FatCow